สวัสดีครับวิถีบ้านๆนะครับผม วันนี้ก็พามาดูเหล็กนะครับผมอัปเดตราคาเหล็กตัวซีนะครับผมเป็นเหล็กโครงหลังคานะครับผม ก็ มาอัปเดตราคาให้ดูนะครับช่วงนี้เหล็กขึ้นราคานะฮะ ตัวนี้เป็นเหล็ก ราคาอยู่ที่ 458 บาทนะครับผมต่อเส้นนะครับผมเส้นหนึ่งนะฮะ ราคาตัวนี้นะครับผมก็ใครที่ต้องการสร้างบ้านอยากรู้ราคาเหล็กนะครับผมความหนาตัวนี้อยู่ที่ 1.6 มิลนะครับผมหนานะครับตัวนี้ นี่นะครับ ราคาเหล็กนะครับตอนนี้ใครที่ต้องการสร้างบ้านนะครับผม เหล็กขึ้นราคาทุกวัน นะครับ นี่นะครับผม เอามาขึ้นหลังคานะครับผมก็ได้ขึ้นหลังคานะครับผมเหล็กมาแล้ว เดทราคาให้ดูนะครับ เป็นเหล็กดิบนะครับตัวนี้ไม่ใช่เหล็กกามาไนนะครับผม ตัวนี้ เป็นเหล็กหมอกเขียวนะครับตัวนี้ตัวหนา นะครับผม ตัวนี้นะครับ ก็ 1.6 มิลนะครับผมเหล็กตัว 4นะครับผม ใครที่ต้องการสร้างบ้านอยากรู้ราคาเหล็กก็มาชมตัวนี้แล้วก็นะครับผม เราจะใช้เหล็กตัว C นะครับผมว่าเพราะว่ามันจะแข็งนะครับผม แข็งกว่าประกบคู่กันอย่างเงี้ยยิ่งแข็งเลยนะครับผม ราคาก็อยู่ที่ 458 บาทนะครับผมประมาณนี้นะครับผมเหล็กตัวนี้นะครับผม หนานะครับผมตัวนี้หนา นะฮะ ก็จะมีการทาสีรองพื้นก่อนนะครับผมกันสนิมแล้วก็ขึ้นเอาไปเชื่อมเลยนะฮะเก็บสีก่อนต้องทาข้างล่างก่อนนะครับผมแล้วก็เอาเหล็กขึ้นไป นี่นะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมอัปเดตราคาให้ดูเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ